ดิจิตอลต้องมาเต็มเพราะดิจิตอลมาเต็มเนี่ยนะฮะเมื่อวานให้ดูแล้วคุณพรีคุณพรีท่านนั้นนะคุณพรีบอกโอ้ยนี่เอาไปเลยไอ้หนึ่งหมื่นกาโมของมึงอะประเคนไปเลยเจ้าสัวในโทนน้อยชาวบ้านอย่างฉันเนี่ยขายไข่ทีละฟองสองฟองมันจะขายได้อะไรว่าจะเข้าระบบยังไงไอ้เอาไปเลยไปเลยนี่ปรากฏคนเอาเสียงไป cover กันเต็มนะเห็นคุณพรีท่านเมื่อวานนี่ดังนะออกทีวีทุกช่องเลยแต่ว่านั่นคือความเข้าใจระดับชาวบ้านนะฮะบางอันก็ถูกก็ผิดนะหมายถึงความเห็นของพี่ๆในโซเชียลแต่ว่าเราไม่ดูว่าเฮ้ย ชาวบ้านเข้าใจอะไรบ้างอะเนี่ยไอ้หนึ่งหมื่นดิจิตอลเนี่ยนะรู้ไหมว่าทำอะไรได้บ้างใครจะได้ได้อะไรไอ้หมุนรอบสองรอบสามมันหมุนกันยังไงแล้วมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงนะชาวบ้านจะรู้ไหมจะมีผลจริงหรือเปล่าแล้วก็พอกระตุ้นเสร็จแล้วหลังจากนั้นกระตุ้นเสร็จแล้วมันกระเตื้องขึ้นมานิดนึงแล้วมันจะเป็นหนี้ไปกี่ปีประเทศชาติมันจะมีหนี้เท่าไหร่ถ้าเกิดสงครามที่ดูตั้งแต่ต้นเนี่ยเกิดสงครามเกิดโรคระบาดใหม่เนี่ย เอาอะไรกิน เออเราจะพิมพ์แบงก์เองไหมอ่ะวันนี้มาดูฮะจะสรุปให้จากทั้งระดับชาวบ้านและระดับของ World Bank ธนาคารแห่งประเทศไทยสภาพัฒน์นะหอการค้าต่างๆเดี๋ยวมาดูกันนะฮะแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยผมขอนำไปอันนี้ละกันที่เคยพูดไว้นะว่าไอโครงการ Digital Wallet เนี่ยนะฮะมันคือโครงการกู้ กู้มา จะบอกว่ากู้มาแจกคงไม่ใช่อะเพราะไม่รู้จะได้อะไรยังไม่รู้กู้มาล้างผลาญเออกู้มาล้างผลาญหรือกู้มาโกงเออนะกู้มาล้างผลาญกู้มาโกงอย่าบอกว่ากู้มาแจกเพราะไม่รู้จะได้หรือเปล่า คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ฮะอันเนี้ยผมถูกใจที่สุดเลยผมแปะข้างฝาไว้เลยว่า โครงการ Digital Wallet คือการกู้ธกส ท่านบอกมาแจกนะผมขอเปลี่ยนเป็นมาโกง มาโกงหรือมาล้างผลาญเนี่ยมันคือการก๊อปปี้วิธีการของโครงการจำนำข้าวมาทั้งดุ้นพูดง่ายๆมันคือ ดี เอ็น เอ เดียวกันนะงั้นถูกต้องจริงๆฮะมันจะโกงมันยังไม่เปลี่ยนแปลงแผนมันเลยนะ นะแล้วแล้วพอจะกู้นะกู้เท่าเดิมแล้วกลมๆนะหกแสนล้าน หนี้เข้าเน่าก็หกแสนล้านวันนี้ธกสยัง ต้องรอการชำระหนี้จากภาษีของเราปีนี้เนี่ยซึ่งเพิ่งเก็บเสร็จไปปลายเดือนมีนาคมเนี่ยนะว่าจะกี่บาทกี่บาทเดี๋ยวเขาเรียบเรียงให้เนี่ยนะเอาไปใช้หนี้เข้าเน่าเนี่ย สองจุดสี่ แสนล้านบาทเนี่ยปีนี้รัฐบาลบอกยังไม่เอาเงินไปใช้หนี้เข้าเน่าเพราะว่าจะต้องกอบโกยเงินมาลงดิจิตอลให้หมดเนี่ยนะ คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เคยบอกว่าเป็น ดี เอ็น เอ เดียวกันเออเอาแล้ว ดี เอ็น เอ ดีๆมันไม่เอาบ้างอะนี่พุ่งตรงนะมีใครไม่ชอบคนละครึ่งบ้างนี่พูดจริงเมื่อวานพูดไปรอบแล้วแต่ว่าเรียงลำดับให้ดูว่าคนละครึ่งเนี่ยเข้าใจง่ายกว่า แต่อย่างที่บอกนะฮะคนละครึ่งเนี่ยเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจคือคุณต้องสมัครเข้าไป แล้วในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะมันเป็นโครงการซึ่งไม่ใช่ว่าคุณได้ทั้งหมด คุณต้องใส่เข้าไปก่อนบาทหนึ่งและรัฐสมทบอีกบาทหนึ่งแปลว่าเอาไปซื้อของได้สองบาทโดยที่คุณออกบาทเดียวมันก็กระตุ้นไงอ่ะจริงๆอันนี้กระตุ้นจริงฮะเอาง่ายๆเนี่ยเอ้ย น้ำชาไข่มุกเนี่ยสี่สิบบาทเว้ยเอาไหมแกเนี่ย เราออกยี่สิบเองรัฐออกให้ยี่สิบเออนี่แปลว่าหลอกให้เราเนี่ย ตอนแรกว่าจะประหยัดใช่ไหมเออไม่กินนะชาไข่มุกเปลืองว่ะเฮ้ยแต่ว่าสี่สิบจ่ายยี่สิบเองนะเองเออเห็นไหมนี่คือหลอกเอาเงินชาวบ้านเนี่ยอย่าเรียกว่าหลอกเลยนะ ยั่วยวนให้เอาเงินมาซื้อของแล้วรัฐโปะอีกครึ่งหนึ่งอันนี้มันจะได้ผลนะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะต้องดันให้คนซึ่งเป็นผู้ค้าขายเนี่ยเข้าไปในระบบฐานภาษีนั่นคือความถูกต้องฮะ คนก็จะเข้าไปในระบบภาษีเพราะฉะนั้นถ้าใครออกมาโวยวายว่าพอเข้าคนละครึ่งแล้วมันต้องเสียภาษีแปลว่าคุณมีรายได้เยอะ เกินกว่ามาตรฐานจึงต้องเสียภาษีเพราะถึงแม้ว่าคุณเข้าคนละครึ่งแล้วเข้าระบบการยื่นภาษีแล้วรายได้มันไม่ถึงคุณก็ไม่ต้องเสียภาษีอยู่ดีเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจมันไอ้พวกที่ร้องเรียนว่าเข้าดิจิไอ้เข้าคนละครึ่งแล้วไอ้เนี่ยรัฐบาลหลอกมาฟันภาษีไอ้พวกนี้เห็นแก่ตัวด่ามันก็ไปด่ามันก็ไปคือมันจะเอาอย่างเดียวแล้วไม่ยอมเสียภาษีนะไอ้พวกนี้วันๆหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวอนาคตมันเป็นสสได้ไปอยู่ระยองเขาเลือกฮะเพราะระยองชอบของระยำนะเพราะฉะนั้นไอ้คนละครึ่งเนี่ยชัดเจนง่ายดายมากเลยและไอ้คนละครึ่งเนี่ยเขาบอกนะหลายประเทศเอาไปทำหรือบางประเทศก็เป็นต้นฉบับอังกฤษก็มีฮะคนละครึ่งเนี่ย ญี่ปุ่นก็มีคนละครึ่งฮะ ออสเตรเลียก็มีคนละครึ่งฮะหลักการเดียวกันเลยเพียงแต่คนละชื่อออสเตรเลียเนี่ยไปท่องเที่ยวเขากระตุ้นท่องเที่ยว เหมือนเราที่ช่วงอะไรนะเที่ยวด้วยกันน่ะ ซื้อตั๋วเครื่องบินเท่านี้ สามพัน รัฐออกให้อีก สามพัน ประมาณอย่างเงี้ยเหมือนกันญี่ปุ่นก็มีอังกฤษก็มีเขาก็กระตุ้นเรื่องการค้าขายนะฮะเรื่องของการกินน่ะนะเหมือนกันเลยเขาก็เอาไปใช้เพราะฉะนั้นคนละครึ่งเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จเพราะว่ามันเข้าใจง่ายนะรัฐให้ออกให้ครึ่งหนึ่งใช้ได้ทุกที่ป้องกันทุนใหญ่ชัดเจนใช้แอปเป๋าตังใช้ง่ายสะดวกช่วยค่าใช้จ่ายปากท้องจริงๆและเพิ่มปริมาณการใช้เงินให้มากขึ้นจริงๆถูกกฎหมายทำได้ทันที ส่วนดิจิทัลเนี่ย รัฐออกให้ทั้งหมดอ่ะใช้งบกว่า ห้าถึงหก แสนล้านบาทจำกัดระยะทางนะถ้าอยู่ต่างประเทศต้องบินมาใช้ที่ ทะเบียนบ้านของคุณว่าอยู่ตรงไหนไม่ป้องกันทุนใหญ่นี่ไงคนยังเถียงกันอยู่เลยเพราะว่ารัฐบาลสรุปเองเมื่อล่าสุดเผลอๆเดี๋ยวเปลี่ยนอีกนะว่าเนี่ยตั้งแต่เซเว่นลงมาถือเป็นผู้ค้ารายย่อยเนี่ย คุณพรีเมื่อวานนี้มาด่าเลยก็โอนมันเข้าเซเว่นไปเลยเออใช่ไหมเนี่ย ต้องลงทุนสร้างแอปใหม่เออแต่เขาว่าจะไปใช้ทางรัฐแล้วไงอ่ะไม่ใช้เป๋าตังเขาอ้างว่าเป๋าตังไม่ใช่ของรัฐเป๋าตังเป็นของกรุงไทยนะ ปรากฏว่าปัญหามากมายปัญหามากมายผมว่าอันนี้เมื่อวานคุณพรีเป็นระดับชาวบ้านนะฮะ ผมดอกจันไว้ว่าระดับชาวบ้านเนี่ยอาจจะเข้าใจถูกบ้างผิดบ้างแต่ภาพรวมเนี่ยเรามาดูว่าชาวบ้านเขาเข้าใจยังไงไปฟังอีกท่านนะครับวันนี้มีคุณพรีผู้หญิงอีกท่านหนึ่งมาอธิบายให้ฟังว่าไอ้ digital wallet เนี่ยตกลงมันยังไงกันแน่ไปฟังความเข้าใจระดับชาวบ้านท่านนี้ครับ
เจ้าเดิมค่ะ ดีแล้วค่ะ ที่มาพูดแล้วก็มีรายละเอียดบ้างนะคะ ไม่ใช่เขียนแค่ว่าแตกแยก ไม่เจริญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉันจะอ่านให้ฟังนะคะ เงินดิจิตอลไม่มีค่าธรรมเนียมในการแลก อย่าปล่อยให้คนสับสน รัฐบาลเขาทำงานแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ทุกคนควรจะสนับสนุนนะคะ คุณคะ คุณอยากให้ทุกคนสนับสนุน เอ่อ เงินดิจิตอลเหรอคะ คุณไปเอาข้อมูลมาจากไหนคะ ว่าไม่มีค่าธรรมเนียมในการแลก เปลี่ยนจากเงินสดเป็นดิจิตอล ดิจิตอลเป็นเงินสด ไม่มีค่าธรรมเนียมเหรอคะ รัฐบาลเขาบอกคุณเหรอคะ คุณดูช่องไหนคะ หรือใครบอกคุณคะ ในทีวีหลายๆช่องอะค่ะ เขาไม่ได้พูดอย่างนี้ค่ะ นักวิชาการเขาก็ไม่ได้พูดอย่างนี้ค่ะ เขาก็สงสัยค่ะ ถ้าคุณจะเอาเงินมา คุณก็เอาเงินเป็นเงินสดมาอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจากแหล่งไหน จะงบปี หกเจ็ด หกแปด ธกส มันก็เป็นเงินสดค่ะ มีเหตุผลอะไรคะ ถึงจะเปลี่ยนเป็นเงินดิจิตอลอะค่ะ ทำไมถึงไม่เอาเงินสดเข้าแอปเป๋าตังไป แล้วก็คนไปใช้เหมือนตอนคนละครึ่ง ที่ลุงตู่เคยทำคะ ทำไมคะ คุณตอบให้ได้ค่ะ ว่าทำไมต้องแปลงเป็นเงินดิจิตอลคะ อย่าบอกว่าคนจะเอาไปเก็บนะคะ มันจะเก็บยังไงคะ เงินมันอยู่ในแอปเป๋าตัง มันถอนเป็นเงินสด เป็นธนบัตรออกมาไม่ได้ค่ะ มันจะถอนออกมาเก็บได้ยังไงคะ เงินหมื่นเดียวค่ะคุณ จะเก็บยังไงคะ ตอนนี้ค่ะ วันนี้ไข่ขึ้นแผงละหกบาท หมูขึ้นกิโลละสี่บาท ใครจะเอาไปเก็บคะ คุณจะมาเขียนว่าไม่มีค่าธรรมเนียม คุณมีหลักฐานข้อมูลแหล่งข้อมูลของคุณไหมคะ มีแหล่งน่าเชื่อถือไหมคะ มีอะไรคะที่รัฐบาลบอกว่าทำงานแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ทุกรัฐบาลเขาก็พูดอย่างนี้ค่ะคุณ แต่ฉันเห็นหรือยังคะ ผลงานเขามีไหมคะ ตอนนี้ค่ะ คุณจะมาพูดเรื่อยเปื่อยเลื่อนลอย คือมันจับต้องไม่ได้ค่ะ มันเหมือนเงินดิจิตอลอะค่ะ เลื่อนลอยจับต้องไม่ได้ค่ะ ฉันถามหน่อยค่ะ ให้เงินสดเป็นเงินธนบัตรคุณ หรือเงินในแอปเป๋าตังนะคะ กับเงินดิจิตอลที่หกเดือนถึงจะขึ้นเงินได้ คุณเอาเงินไหนคะ ตอบแบบแฟร์ๆเลยค่ะ ไม่ต้องคิดว่าคุณสนับสนุนพรรคเพื่อไทยหรือก้าวไกลแล้วคุณก็อวยๆกันไปค่ะ ฉันว่าถ้ามีตัวเลือกอะค่ะ ให้คนเลือกระหว่างสองอันดิจิตอลกับเงินสด ฉันคิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คนจะต้องเอาเงินสดที่เข้าแอปเป๋าตังค่ะ เข้าใจไหมคะ คุณจะมาเขียนแบบ อืม เหมือนมีความรู้ แต่ฉันคิดว่าคุณอะรู้จริงหรือเปล่าเถอะค่ะ เอาข้อมูลมาจากช่องไหนคะ หรือสสคนไหนบอกคุณคะ สสพรรคเพื่อไทยคนไหนบอกคุณเหรอคะ เอามาให้ฉันดูค่ะ
ใช่ค่ะ เอาข้อมูลมาจากไหนคะ ไปรับข่าวสารทางหม้อหุงข้าวเตาอังโลนะฮะ เตาไมโครเวฟที่ไหนหรือจ๊ะ ก็ต้องดูอย่างนี้จ้า แนวหน้าออนไลน์อย่างนี้จ้า แล้วอย่างที่บอกรัฐบาลยังไม่รู้เลย แถลงแต่ละวันยังไม่เหมือนกันเลย งงงงงงนะฮะ ตั้งแต่ตั้งแต่สมัยเศรษฐุยทวีหนี้สินมาจนกระทั่งจุลพันธ์นะ จุลทันมาจนกระทั่งถึงละวรนเนี่ย ผมว่าคุณละวรนฟังรู้เรื่องกับเพื่อน แต่ว่ามันก็ยังไม่ชัดเจน เพราะในการแถลงเมื่อก่อนสงกรานต์ในวันที่สิบเนี่ยนะฮะคุณจุลพันธ์ก็ยังพูดเลยว่ามันต้อง finalize กันก่อน ตกลงมันวันที่สิบมันมันยังไม่ lize อีกเหรอ finalize คือหมายถึงสรุปสุดท้าย final เนี่ย เอาให้มันจบเนี่ย แต่ตอนหาเสียงโอ้ยเราคิดรอบคอบแล้วไอ้พวกเนี้ยเราไม่กู้หรอกนะ กู้มันปัญญาอ่อนนะโอ้ยพวกสิ้นคิด พวกเราคิดมาเบ็ดเสร็จหมดแล้วเนี่ยไม่ต้องกู้เลยเดี๋ยวปัดนั่นปัดนี่มาก็ประมาณตรงนั้นเกลี่ยมันเกลี่ยมาโอ้ยเยอะแยะไปตัดงบกลาโหมกลาโหมอะไรก็ได้โอ้ยถึงเวลาเป็นไงอะ กู้แม่งทุกก้อนเลย เออ นะ สุดท้ายกู้มาโกง กู้มาโกง ที่แน่ๆคือกู้มาโกง นะ เงินที่ได้มาเนี่ย หมายถึงเงินที่ได้มาจากการกู้เนี่ย ประชาชนก็จะรู้สึกว่า เออ รู้ว่ามันมี แต่ไม่เคยเห็นนะ หน่วย หน่วยเป็นอะไรยังไม่รู้เลยตอนเนี้ยนะ จะเป็นบาทเป็นกงเต็กยังไงก็ไม่รู้ นี่คือความรับรู้ระดับชาวบ้านอีกท่านหนึ่งนะฮะ ผมพยายามฟังความรับรู้ระดับชาวบ้านว่าเข้าใจอะไรบ้างบางอย่างอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างแต่ภาพรวมคือเขารู้สึกว่ามันได้ไม่คุ้มเสีย แล้วมันยังไม่เห็นอะไรชัดเจนเลยอ่าแต่จะให้ผ่านให้ผ่านประชาชนต้องเข้าใจ คุณให้ประชาชนต้องยอมรับ แต่ไม่อธิบายเลยเลย พอๆกับที่จะต้องให้เราเชื่อว่ามันป่วย <laughs> มันวิกฤต โอ้ยเนี่ยมันจะสิ้นใจตายแล้วต้องปล่อยกลับไปที่บ้านเนี่ยจะไปอยู่กับลูกกับหลาน สุดท้ายไม่เห็นอาการอะไรเลย เหมือนกันเลยประเทศนี้เป็นตอนนี้นะ อีกท่านหนึ่งฮะมาฟังอันนี้อีกท่านหนึ่งท่านก็พูดเหมือนกันนะน้องน้องท่านนี้เป็นคนไทยแต่ว่าทำงานอยู่ออสเตรเลียแล้วก็กลับมาเรื่อยๆนะน้องเป็นคนหนึ่งซึ่งต้องถือว่าหลายๆคนติดตามอยู่ แล้วก็พูดจาเข้าใจง่าย ไปฟังดูฮะน้องผู้ชายท่านนี้เข้าใจอย่างไรบ้างกับโครงการเงินดิจิตอลครับ
เงินที่เอาไปซื้อมันเป็นเงินดิจิตอล มันบ่แม่นเงินสด มันบ่มีรูปพระเจ้าอยู่หัว จักมันเป็นเงินประเทศใด มันเอามาซื้อไข่ไก่ซื้อบักฮุงในหมู่บ้านข้างๆกันบ่ได้ มันต้องเอาไปซื้อของในเซเว่น มันสิเอามาได้จังใดเขากะแฮงว่าคนอีสานเฮาบ่มีสมองถือเขาจูงอยู่ เอามาบ่ได้ เห็นบ่หมู่บ้านละล้านน่ะสิบห้าปีสิบเจ็ดปีใบให้ใบนายังอยู่ธกสอยู่ เอาอันนี้ไปมาเจ๊งกว่าหมู่บ้านละล้านอีกคราวเนี้ยหมู่บ้านนึงสิได้จักคนบาดนี้หมู่บ้านละล้านนี่มันยังบ่หลายปานนี้เด้เป็นหนี้นะอันนี้มันหลายกว่าหมู่บ้านละล้านพุ่นเด้หนี้ที่มันสิเกิดกับประเทศน่ะ เงินนั้นมันก็เป็นเงินประชาชนที่เอาไปฝากกับธกสไว้ ธกสเขาให้ยืมอยู่แล้วถ้าจะเอาจริงๆน่ะเพราะธกสก็ได้ดอกเบี้ย เงินที่เอาไปซื้อมันเป็นเงินดิจิตอล มันบ่แม่นเงินสดมันบ่มีรูปพระเจ้าอยู่หัว จักมันเป็นเงินประเทศใด มันเอามาซื้อไข่ไก่ซื้อบักฮุงในหมู่บ้านข้างๆกันบ่ได้ มันต้องเอาไปซื้อของในเซเว่น ในโลตัสในบิ๊กซี ซื้อได้พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องไปขึ้นทะเบียนภาษีพ่อค้าแม่
เออเนี่ยฮะน้องท่านนี้เขาไปทำงานออสเตรเลียแล้วเขาก็กลับมาประเทศไทยบ่อยๆนะเขาก็เป็นคนหนึ่งซึ่งพยายาม พูดจาให้คนวัยเดียวกันเข้าใจนะฮะแล้วก็หลายๆคนที่เขาถามว่าตกลงเนี่ยมันต้องไปซื้อเซเว่นเท่านั้นใช่เปล่าอ่ะถ้าพูดจริงนะก็คงไม่ใช่หรอกเพียงแต่ว่าไอ้ร้านขายเนี่ยที่จะรับเงินไปเนี่ย รอบหนึ่งเนี่ยยังไม่รอบสองเนี่ยนะไอ้รอบหนึ่งเนี่ยมันต้องเข้าไปอยู่ใน ระบบภาษีใช่ไหม นะคุณพรีเมื่อวานเขาเอาฝาหม้อตบฉาดฉาดฉาดมาดูสิฉันขายไก่ไก่เจียวไข่ทีละฟองจะไปขายอะไรเข้าระบบภาษีอะไรเนี่ยนะแต่จริงเนี่ยการดันให้ประชาชนเข้าระบบภาษีเนี่ยเป็นเรื่องดีนะครับเพียงแต่ว่าคุณเข้าไปแล้วรายได้คุณไม่ถึงเนี่ยคุณก็ยื่นภาษีแต่ไม่ต้องเสียภาษีเวลารัฐเขามี มีมาตรการอะไรเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลว่าประชาชนมีรายได้เท่าไหร่ทำอาชีพอะไรมันก็สามารถยิงตรงไปได้แบบนะแบบบัตรประชารัฐนั่นแหละนะอะไรนะเขาเรียกอะไรบัตรคนจนนะไม่ใช่หรอกนะแต่ว่านั้นมันแบ่งแยกแล้วชัดเจนซอสให้ชัดเจนเลยว่าแต่ละคนเนี่ยอาชีพเท่าไหร่อยู่ไหนอย่างไรยิงตรงได้อันนี้น้องเขาพยายามพูดว่าเนี่ยมันก็จะไปจบที่ เจ้าสัว นะซึ่งตรงเนี้ยก็ที่บอกไงนี่ระดับประชาชนก็เข้าใจถูกบ้างเข้าใจผิดบ้างแต่ให้จะให้ประชาชนโอ้ยนี่มันเป็นดีทุกอย่างอย่ากังวลเกินเหตุเลยเงินดิจิตอลเนี่ยมันดีประเทศชาติจะเจริญรุ่งเรืองมากมาย มาฟังอีกระดับหนึ่งฮะ ระดับนี้ต้องนั่งพนมมือฟังเลยฮะ ว่าท่านเข้าใจหรือไม่อย่างไรถ้าระดับนี้ยังไม่เข้าใจไม่แปลกใจที่ชาวบ้านจะไม่เข้าใจครับไปฟังอาจารย์นะฮะไปฟังอาจารย์ท่านนี้ดีกว่าเดี๋ยวเห็นหน้าเห็นตัวแล้วท่านจะรู้ว่าอย่าไปเถียงท่านครับฟังครับ
ว่า ผมฟังมากี่รอบกี่รอบ มันก็ไม่เคยได้ความกระจ่าง
ไม่มีไม่เคยชัดเจน
ใช่ไม่เคยชัดเจนเลย
อืม
ว่า อะไรของมึงวะตรงนี้
น่ะ
อืม
พออะไรของมึงไม่รู้เรื่องนี่คุณวิชัย
เออ
โอเคเราอันนี้ไปหาไอ้คนหนึ่ง
ครับ
อืม
เพื่อจะซื้อของ
อ่า
ครับ
ไอ้คนที่ เราลงทะเบียนเพื่อได้เงิน
อืม
ไอ้เขาลงทะเบียนเพื่อจะขายของ
ไปซื้อหมูปิ้งอ่าซื้อหมูปิ้ง
เออซื้อไป
ซื้อหมูปิ้งมา
ซื้อหมูปิ้งอ่า
เออ ใช่ก็โอเคมันบอกให้ใช้ได้แต่ผมไม่รู้มันคืออะไรตรงนี้
ไม่รู้ไง
จริงนี่จริงๆ
อืม
เออ
นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันพูดหลังจากนี้นี่นะ ผมไม่รู้จะอธิบาย
บอเทาโล
ไม่อะไรไม่
บอบอเทาโล
ไม่มีทางออกนะ
ไร้อนาคต
ไร้อนาคตอ๋อไร้อนาคต
ไม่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 คือคือคือ process มันไปได้
ครับแต่รายละเอียด
แต่ผมแต่เขาไม่อธิบายเราเห็นเป็นรูปธรรมแล้วเข้าใจไง
ไม่คุณยกตัวอย่างเลยสิแม่ค้าขายก็
ขายหมูปิ้งเอา
ขายหมูปิ้งเนี่ยนะคุณเอาไปซื้อสมมติบอกสิบห้าบาทค่ะแล้วก็กดสิบห้าบาท
กด ไปละ
อ่าแม่ค้าก็
สิบห้าบาทก็มีในแม่ค้าเป็นแอปสิบห้าบาทโอเค
สิบห้า สิบห้าบาท
แต่แม่ค้ายังไม่ได้ตังค์
ยัง
ยังดิก็
ยัง
เออเนี่ยเนี่ยเออถูกถูก
ได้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 สิบห้าบาทในในแอปก่อน
เดี๋ยวแนบก่อนไง
เออถูกถูก
อยู่ในแอปก่อนในแอปก่อนแอปก่อนโอเค
อ่า ก็แม่ค้าก็ต้องไปซื้อหมู
ไปซื้อหมูสดมา
หมูสดไปที่
ซื้อซีอิ๊วมา
อ่าไปที่ร้านซื้อหมูมาเพื่อจะมาทำ
อ่า
ถ้าไอ้คนขายหมูเหมือนเขานะ
อ่า
ก็ได้หมูแต่ไอ้หมูน่ะไอ้เนี้ยมันก็จะไปที่หมูไปรวมที่ไอ้หมู
สิบห้าบาทไปที่หมู
อ่าใช่
อ่า
อ่าแล้วหมู
ก็ไปซื้อร้านใหญ่
หมูหมูก็ถ้าคือถ้าเกิดหมูมันยังไม่ไปเจอใครเนี่ยมันจะมีคนหนึ่งที่รับแล้วพร้อมไปขึ้นเงิน
ก็คือ
ไอ้คนขายหมูนั้นเปล่าผมไม่แน่ใจ
เออนั่นไงนั่นไงไป
อืม
เออเพราะว่าถ้าไอ้หมูรอบแรกมันก็ไม่ได้ก็ไปขึ้นเงินไม่ได้
หาใคร
อ่า
ไม่ได้ไง
มันต้องหมูรอบสองมันยังไงวะเออนี่ไงนี่นี่
นี่ไง
นี่
ก็คำอธิบ
ใช่ใช่
ถูกต้องถูกต้องว่ามันไม่รู้เรื่องนี่ไง
นี่หมูหมูรอบแรกสายป่านไม่ยาวอ่ะ
ฮะ
นะป้าป้าขายหมูแล้วป้าไม่ได้ตังค์รอไม่ไหวอ่ะ
โอเคไม่คืออย่างนี้เอาเอาเอาที่คุณจะพูดติดถูกแล้ว
อ่า
เราไปซื้อหมูปิ้ง
ครับ
อ่า
วันนั้นมีคนมาซื้อหมูปิ้งพันหนึ่ง
เออพันบาท
เออพันบาทอ่ะ
พันบาทพันบาทนะที่รัฐบาลอยู่ใน
ครับ
wallet ก็มีอยู่พันบาท
อ่า พันบาท
แต่ทำไม่ได้ตังค์
พันบาทเนี้ยแกเอาไปขึ้นเงินสดไม่ได้
เดี๋ยวต้องรอ
ไม่ได้
ไม่ใช่หรอแกขึ้นเงินสดไม่ได้
ไม่ได้พอลูกก็ต้องไปซื้อหมูมา
เออ
แกต้องไปซื้อหมูก่อน
ถูกถูก
อ่าซื้อหมู
ต้องไปซื้อหมูสดมา
อ่า
เออ
แกก็ไปซื้อหมูสดก็ไม่เป็นไรมันก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเอาหมูสดมาทำขาย
เออ ซื้อซื้อหมูสักพันหนึ่งอ่ะ
อ่ะซื้อหมูสดพันหนึ่งไอ้คนรับหมูสดพันหนึ่งที่เป็นคนขายมันก็เหมือนไอ้คนแม่ค้าขายไปหมูปิ้งอ่ะ
อ่า
เออ
มันก็เป็นเงินยังเอาไปขึ้นอะไรไม่ได้
นั่นไงแล้วทำไงพ่อค้าหมูทำไง
อืม
ไปหาใคร
พอค้าหมูก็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 ต้องไปซื้อหมูมาขายต่อไอ้คนที่มันขายเนี่ย
อ่า
มันไม่ได้
นั่นสิ
มันไม่ได้
ไม่แต่มันมันจะได้อย่างนี้ ไอ้แม่ค้าคนเนี้ย
เออ
แม่ค้าคนนี้ ไปซื้อหมูสด
อ่า ที่ร้าน
ที่โลตัส
อ่า
ห้างใหญ่ไปเลย
ที่โลตัสในอำเภอของเรา โลตัสแมคโครอะไรก็ได้
อ่า
ไม่ได้นะเขาบอกไม่ได้นะ
ไม่ไป
ได้ได้นี่ขั้นขั้นสุดท้ายได้เนี่ย
ได้ที่ ซื้อเสร็จแล้วไอ้นั่นไปขึ้นเงิน
อ๋อร้านใหญ่ร้านใหญ่ร้านใหญ่
ร้านใหญ่ได้
เออไปไอ้นั่นมันไปขึ้นเงินไม่เกี่ยวกับเรา
อ๋อก็ อืมเออ
เราไม่ต้องได้เงินมันไปขึ้นเงินมันก็ไปขึ้นเงิน
แต่ฉะนั้นบังคับให้ฉันต้องไปซื้อโลตัสไงฉันจะไปซื้อเขียงปกติลูกผ้าขาประจำเนี่ยอยู่ที่ตลาดเนี่ยเขียงหมู
ผม คือประประเด็นเนี่ยที่ที่น่าสนใจคือว่าไอ้คนที่รับ
ครับ
อืม
เอ่อเงินจากกระเป๋าเงินดิจิตอลรับอะไรสักอย่างจากกระเป๋าเงินดิจิตอลเนี่ย
อืม อ่าฮะ
ที่เป็นคนค้าขายธรรมดาเนี่ย
อ่าฮะ
เขาจะไปขึ้นเงินได้เมื่อไหร่
นั่นสิ
เขาจะไปขึ้นเงินได้เมื่อไหร่เขาบอกว่าต้องเป็นรอบสอง
ก็น่าสิรอบสองแปลว่าอะไร
รอบสองคืออะไรวะเออถ้าถามถ้าถามแบบคุณชัยกวนๆรอบสองคืออะไรวะเออ
เออ เออ ครับ อ่า นั้นถ้าคนขาย
มันชื่อมันชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะเลขารัฐมนตรีคลังชื่ออะไรนะ
เออ ชื่อภูเผาภูมิเผา
เผ่าภูเผ่า
เออ
ภูมิ
ภูมิเผ่า
เผาหัวเผา
เผาภูมิ
ภูมิ
สัมภาษณ์แกสิ
ก็
อ๋อโอ้ยแก
ฟังฟังเข้าใจยากหน่อย
แก ปะทะกับสิริกัญญาไปแล้ว
ไม่ก็คุณสมภาคุณสุชัยสัมภาษณ์อย่างนี้เลยสัมภาษณ์อย่างนี้เลยว่า
เออ เนี่ย อ่า
แล้วเมื่อไหร่แม่ค้าหมูปิ้งจะได้เงินวะเอ
เออ
ใช่ใช่
อ
มีแม่ค้าหมูปิ้งผมก็ต้องยุ่งยากฉันไม่ร่วม
มันบอกมันพูดว่ารอบสองคุณไม่เข้าใจรอบสองขายครั้งที่สองหรือยังไงวะ
อืม อ่า
ว่า
นี่ก็ว้าวุ่นกันไปทั้งเมืองฮะตอนนี้นี่เอาระดับอาจารย์วีระก่อนนะเออนะก็ไปว่าเราแกจะเชียร์ใครแต่ว่าในเรื่องการเงินเนี่ยก็ต้องถามแก อาจารย์วีระคุณสุชัยหยุ่นก็ยังมึนว้าวุ่นไปหมดบ้อเท่าโลเนี่ยนะเออตกลงตรงไหนมันรอบสองวะเนี่ยอันนี้เอาแค่ยังไม่ได้ขายนะนี่เถียงกันอยู่คือหมูปิ้งนะ หมูปิ้งนึกภาพสิถ้ามันเกิดมันต้องใช้จริงอ่ะในตลาดคงมีตบมีตีกันเลยมึงรอบหนึ่งกูรอบสองมันรอบไหนวะไอ้คนมาซื้อไม่ใช่มึงเพิ่งรอบหนึ่งมึงต้องรอบสอง งงนะวุ่นวายไปทั้งบ้านทั้งเมืองเพื่ออะไร เพื่ออะไรก็ที่บอกไง World Bank เขาคำนวณมาแล้ว จะกระเตื้องแค่ตอนเริ่มต้นโครงการนะเอาให้สูงสุดเลยนะเขาบอกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ถึงสูงสุดคือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดคือ ศูนย์จุดห้า นะเอาประเทศเรากลางๆคือแย่บ้างดีบ้างโน่นนี่นั่นหลุดบ้างรั่วบ้างโกงบ้างคงได้ประมาณ ศูนย์จุดสอง นะ แล้ว ศูนย์จุดสอง เนี่ยว้าวุ่นกันไปทั้งเมืองอย่างเงี้ยนะฮะ เงินเป็นของมันแต่นี่เป็นของกูนะ ไอ้นี่ก็บอกกูรอบหนึ่งมึงรอบสองได้เปล่าไม่ได้เปล่าใครมันรอบหนึ่งใครมันรอบสองถามหน่อยเนี่ยขายส้มตำหมูปิ้งทุกวันหนึ่งคือต้องเข้าระบบก่อน อ่าก็ดีแหละต้องเข้าระบบอะนะแต่ชาวบ้านเขาไม่อยากเข้าระบบเขารู้สึกว่าต้องเสียภาษีอ้าวแต่ก็อย่างที่บอกนะอันนี้ก็ต้องขอด่าจริงเหอะอยากได้รัฐสวัสดิการแต่ไม่เข้าระบบภาษียังไม่ต้องเสียหรอกถ้าเงินรายได้ไม่ถึงคุณไม่ต้องเสียถูกไหมแต่ถ้าต้องเสียมันก็ต้องเสียแล้วเรียกร้องเอาแต่รัฐสวัสดิการไอ้โน่นก็จะเอาไอ้นี่จะเอาตกลงประเทศชาติมันต้องพิมพ์แบงก์เองไงวะ เออ หรือไงเนี่ยเอาเงินคงคลังเนี่ยหรือเอาทองคำของลุงตู่เนี่ยตอนนี้บาทขึ้นไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยนะจาก สองหมื่น ขึ้นไปเป็น สี่หมื่น เป้าหมายคือ หกหมื่น เนี่ยตอนนี้ เอาทองในคลังเนี่ยไปซื้อหวยดีมาลอตโต้ดีไหมดีไหมเออนะเราปีหนึ่งเราเก็บภาษีได้สองล้านล้านเอาไปซื้อลอตโต้มาให้หมดเลยถ้าถูกจะได้มีเงินแสนหมื่นพันล้านขึ้นมาได้เอาเปล่าล่ะแล้วถ้าไม่ถูกทำไง เออกินมาม่าทั้งประเทศไงมาม่าก็ไม่มีกินเออนี่ให้ดูว่ามันวุ่นวายในระดับชาวบ้านจนไประดับของผู้รู้ว่าที่แกถามอะ แล้วแล้วไอ้รอบสองนี่มันตรงไหนวะท่านผู้ชมช่วยดูหน่อยสิอีรอบสองมันตรงไหนเพราะทุกคนก็อยากไปอยู่ในรอบสองไงถ้าเป็นผู้ขายอะเพราะรอบแรกขึ้นเงินไม่ได้ไง ต้องไปวนสองรอบดิไม่วนสามรอบนะวนสามรอบก็เผาไง นะไอ้วนรอบสองตกลงมึงหรือกูวะใครรอบสองนะก็ยังเถียงกันไม่จบแต่จะให้ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าช่วยสนับสนุนโครงการนี้ดียังมีคนเอามาเป่าหูเนี่ยนะถ้าจะเป็นหนี้นะเป็นหนี้ในรัฐบาลเพื่อไทยดีกว่าอ้าว นะสอตอมากเลยก็ไหนบอกว่ากู้ไม่เป็น หาเงินได้ใช้เงินเป็นพอตอนนี้แปลว่ายอมรับว่ากู้นะไอ้ริ้วล้อทั้งหลายพวกหางแดงจะมาบอกเนี่ยถ้าจะต้องเป็นหนี้ ก็ขอเป็นหนี้ในรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเป็นยังไงก็เป็นหนี้มาแล้วนี่ไงหนี้ข้าวเน่านี่ไงนะสารพัดนะเอื้ออาทงเอื้อทอนนะหมดไปเท่าไหร่แล้วล่ะไม่จำเงินเป็นของมันหนี้เป็นของกู